สวัสดีจ้า มื้อนี้ยายไหวเฮ็ดอันป่นหนังใส่บักแข้งบักเขือ บ้านยายไหวหั้นว่าอันหลามเยาะ <laughs> อันคันนั้นบ้านยายไหวหั้นเพิ่นถามว่าอัน มื้อนี้อันสูเฮ็ดหยังกิน จั่งซี้ ทางอันบ้านแม่น โอ้ย กูหลามเยาะ ว่าซั่น อันทางบ้านแม่น่ะฮ้องได้หลายอย่าง คันเว้าพื้นบ้านนั้นเพิ่นก็ว่า ป่นบักแข้งบักเขือพู้นน่ะ ที่หนังเฮาจี่น่ะ นี่ หนังเฮาจี่แล้วต้ม เอาแช่น้ำไว้ซะก่อนเด้อ อันเผาไว้แล้วแช่น้ำ แล้วเฮากะว่ามันบานแล้วเฮาก็ต้ม แล้วบัดนี้หั้นบักแข้งบักเขือ ตะไคร้ อันขอดใส่ แล้วก็บักพริก จั่งซี้ ตำใส่น่ะ นี่ ตำ มือยายไหวจับแล้วล่ะ เพราะว่าล้างแล้วล่ะ เฮ็ดกินเอาซะ มันบ่ถนัด แล้วเฮาตำ ตำบักพริกซะก่อนอื่นนะ อีตู่ก็ต้มใส่นำกันนี่เด้อพี่น้อง เดี๋ยวมันค่อยนัว ผักอีตู่ บักแข้ง บักหยังจั่งซี้ เอาเกลือใส่จักหน่อยก่อน มันค่อยนัว แล้วตำ ตำให้มันอันแหลกๆ แล้วเฮาก็เอาอันนี้ลงบัดเนี่ย เอารวมกันเลย บักแข้ง บักเขือ บักหนังเฮาก็ต้มเปื่อยดีดีพี่น้อง หนังทองหั้นนะ แม่ฮ้องหนังทองเพิ่นนั่นนะ เด่นที่เฮาต้มใส่อีตู่อีหยังอะซะ เอาออกอะซะ ใบหอมเป อันดอกมันก็ได้ ดอกหอมเป เกสรมันนะ เอาต้มเพื่อว่าให้มันกันคาว กันบ่ให้มันคาว ว่าซั่นโลด เพิ่นนั่นเว้าพื้นโบราณนะ มันค่อยนัว พู้นน่ะ ตอนหนังอะพี่น้อง เฮาเฮ็ดกินเอาหั้นได้กินหลาย อันเว้าพื้นหนังทองเฮามักจั่งใดนะ เพราะว่าเฮาต้มเปื่อยๆ ค่ะ บ้านแม่หั้นฮ้องหลามเยาะ <laughs> อันมึงเฮ็ดหยังกิน เฮ็ดหลามเยาะ ว่าซั่น บ้านแม่นะ ต้มแล้วก็คุย เอาใส่กระซ้อนใส่หยังไว้ ให้มันแหลกๆ ตำให้มันแตกหั้นนะ บักแข้งบักเขือเฮาหั้นนะ ตำให้มันเข้ากัน อันแบบที่ว่าเฮาบ่เฮ็ดแกงใส่กะทิบ่หยังหั้นนะ เฮาเป็นพื้นบ้านเฮา เฮ็ดป่นลาว ว่าซั่นโลด ความเปรียบเทียบอะ โอ้ มันก็อีแตกแล้วล่ะพี่น้อง แตกแล้วล่ะ แล้วเฮาก็เอาน้ำอัน นี่เด้ น้ำที่ว่าเฮาต้มน้ำอัน น้ำลงนะ น้ำอันที่ต้มน้ำหนัง น้ำบักแข้งบักเขืออันก็ ที่เฮากระซ้อนกองนะ แล้วก็เอาลงนี่อย่าพี่น้องไง เนี่ย เอาสมมาพาควร เอาที่มัน มันอย่าฟ้าวเอาเหลว เอาแหลวหลายมันบ่แซ่บ แล้วเฮาก็เอาอันผงนัวลงบัดเนี่ย ผงนัวลงจักหน่อยซะ แล้วก็อันเอาหอมเฮานี่ลงเนี่ย เด้ แม่หั่นมีหอมเปรย์ หอมใบผักแพว หรือต้นหอม หรือหยังซะ เอาใส่โลดซะ มันค่อยหอม ใบผักแพว ผักหยังซะ เพราะว่ามันเป็นหลามเยาะ อัน <laughs> บ้านแม่ยังย้ำว่าหลามเยาะเอาสิ อันป่นนะ ลางเทื่อเพิ่นหั้นก็ว่า เฮ็ดป่นบักแข้งบักเขือ เอาซะ แต่แม่หั้นฮ้องหลามเยาะ ซีมเบิ่งก่อนเด้อบัดเนี่ยพี่น้อง พุ้นน่ะ ซีมเบิ่ง เอาน้ำใส่อีกจักหน่อยก่อนนะ แม่ก็ได้ เอาให้มันเอาสากลง อ่ะ นี่ เอาใส่เอาสากขึ้นง่าย พุ้นน่ะ ตอนหนังอะพี่น้อง ตอนหนัง ตอนนั้นเฮาอะ เพราะว่าเฮาเฮ็ดเอานี่ เฮาใส่หลายได้นะ บ่แม่นเฮาเฮ็ดขายอะ เฮาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน เปื่อยแล้วเด้เนี่ยพี่น้อง ต้มเปื่อยแล้ว ยายไหวอีซีมเบิ่งก่อนเด้อ ว่ามันเค็มจางนะ พุ้นน่ะ เฮาเอาใส่ถ้วย มันค่อยบ่เป็นเงื่อน ยามเฮาเอาใส่บาตรใส่พบมันก็บ่บาป เพราะว่าเฮาบ่ได้กินคา หั้น ซีมเบิ่งก่อนเด้อว่าเค็มจางนะ แซ่บ แซ่บพี่น้อง กดไลค์กดแชร์ยายไหวเด้อ มันนัวหนังอะ หนังกะเปื่อย ยายไหวพาแซ่บจ้า สวัสดีจ้า แซ่บ <laughs> เนาะ